ตอนนี้ผมอายุ 17 ปีกลุ้มใจมาก
อืม
คือว่าจู่ๆผมเนี่ยมันดำครับ สีดำคล้ำนะครับ
ครับ
ทั้งที่ผมเนี่ยเป็นคนขาว
ค่ะ
ผมเลยไม่มั่นใจในตัวเองครับ แล้วผมก็เห็นข่าวเลเซอร์จู๋ขาว ผมเลยอยากจะรู้ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าครับ และจะเป็นอันตรายต่อจุดจูหรือเปล่า
ผิวหนังเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมันสีคล้ำไม่เท่ากันนะ
ครับ
ค่ะ
ตรงองคชาตกับตรงถุงอัณฑะเนี่ยจะสีคล้ำกว่าที่อื่นเป็นพิเศษ
อ๋อเหรอครับ
ทำไมถึงค้ำคะ
นะฮะเพราะว่าหนึ่งปกติผิวหนังเราเนี่ยใต้ลงไปจะเป็นชั้นไขมัน
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วค่อยลงไปเป็นกล้ามเนื้อ
ครับ
แต่ตรงถุงอัณฑะกับตรงองคชาตเนี่ย มันไม่มีชั้นไขมัน
อ๋
อืม
จากผิวหนังปั๊บก็ลงเป็นกล้ามเนื้อเลย
อ
ค่ะ
งั้นสีขาวที่เราเห็นนี่เป็นไขมันหรือเปล่าครับที่ช่วยทำ
ใช่ หนึ่งไขมันเนี่ยจะช่วยให้มันสีมันขาวขึ้น
ครับ สีมันขาวขึ้น
ค่ะ
นะสองคือมันจะมีเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยชื่อว่าเมลาโนไซต์
ครับ ครับ
ตรงบริเวณถุงอัณฑะจะมีเยอะมาก
อืม
ตรงผิวหนังองคชาตจะมีเยอะมากเพราะฉะนั้นทุกคนปกติสีบริเวณนั้นจะคล้ำกว่าปกติ
อืม อืม
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามันไม่มีใครเดือดร้อนไม่มีใครเขาเดือดร้อนกันนะ
อืม ค่ะ
ถามว่าเลเซอร์ที่ลดสี pigment เนี่ย
ครับ
มันมีมานานแล้ว
เหรอครับ
อ๋อ
ทำไมไม่มารักษาที่จูกัน
ค่ะ
เหมือนกับผมเคยไปทำแบบว่าไปยิงเลเซอร์ที่หน้ามีกระก็ยิงเลเซอร์
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่
นี่
ค่ะ
ครับ
คือเทคนิคเดียวกัน
เทคนิคเดียวกันนะมีเลเซอร์หลายชนิดเลยที่สามารถยิงไปที่เมลาโนไซต์ทำให้ไอ้เม็ดสีผิวที่มันสร้างสีเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
มันแตก
ครับ
แสดงว่าแต่เอาไปยิงตรงนั้นมันจะดีเหรอคะคุณหมอเพราะว่าการยิงแบบ
แล้วก็สีจางลง
อันตรายไหม
นี้มันก็เป็นรังสีเป็นความร้อนมันจะส่งผลอะไรต่อคุณผู้ชายหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ คือเลเซอร์เนี่ยมันมีหลายชนิดเลเซอร์ที่จะใช้ที่ผิวนี่ต้องเป็นเลเซอร์ที่ไม่กินลึก
จะแปะๆหน่อย ครับ
อืม
Energy คือพลังงานของมัน
เบา
ไม่ลงลึกมันจะกินแค่ชั้นผิวนะ
ครับ อืม
ก็มีเลเซอร์หลายชนิดที่ใช้ได้นะเพราะนั้นมันจะไม่อันตรายลึกลงไป
ครับ ไม่อันตรายใช่ไหม
เพราะว่ามันออกเป็นเลเซอร์ที่ออกแบบมาให้ มีการดูดซึมเฉพาะชั้นผิว
อันตรายไหมคะ
คือไม่กระทบการแข็งตัวแน่เพราะว่าเลเซอร์พวกนี้มันสำหรับชั้นผิวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
อืม
พลังงานมันไม่ดูดซึมลงข้างล่าง
โอเค
นะมันก็ไม่ทำลายเส้นประสาทอะไรพวกนี้เพราะเส้นประสาทพวกนี้อยู่ลึก นะ
แล้ว
แต่ว่าถ้าพลังงานมันร้อนมากมันก็อาจจะแสบร้อนได้นะ
ครับ
อืม
ครับ
คือไม่ได้ทำให้การแข็งตัวไม่ดีนะแต่ว่าพอแสบร้อนมันก็อาจจะแข็งไม่ดีโ
ค่ะ ความรู้สึก
ใช่
ดยทางจิตใจประเด็นคือว่าเราอยากขาวไปทำไม
ครับ
ใช่ไหมเพราะผู้ชายด้วยกันไม่เห็นมีความรู้สึกว่าอยากให้ตรงนั้นมันขาวเลย
ไม่สนใจเลย
อย่าไปเครียดมากเลย
ค่ะ
ครับ
นะฮะคงไม่จำเป็นต้องไปทำแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ